สวัสดีค่ะ พบกับแนนอีกแล้วนะคะ พบกับแนน พบกับชุดแต่งจัดเต็มอีกแล้วค่ะ วันนี้แนนจะพามาชม Everest Wildtrak นะคะ ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 1,949,000 บาทนะคะ มาชมกันว่าลูกค้าเคสนี้แต่งอะไรไปบ้าง ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตรงนี้เลยลูกค้า request มาเลยว่าอยากได้ FORD ค่ะ พร้อมไฟ 3 จุดสีขาวนะคะ มีอะคริลิกบนฝากระโปรงด้วยค่ะ สีดำเงานะคะ ปักคำว่า Wildtrak ค่ะ ไปดูในส่วนรอบข้างนะคะ ในส่วนข้างๆเลย ลูกค้าจะ request มาเป็นล้อเดิมเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ลูกค้าดีไซน์มาเลยว่าอยากได้แบบล้อเดิมเลยแบบขับนิ่มๆนะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ 255/55 R20 นะคะ จะเป็นยางของ Goodyear นะคะ ค่ะ ไปดูส่วนของรอบข้างเลยนะคะ ตรงนี้ลูกค้า request มาเลยอยากได้เป็นบันไดไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นบันไดไฟฟ้าของ e-board นะคะ สามารถพับเก็บได้ เวลาลูกค้าเปิดสามารถเปิดแล้วก็ถ้าเราปิดประตูสามารถพับได้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนตรงนี้ลูกค้า request มาเลยว่าอยากได้แบบเดิมๆเลย ลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจสามารถเข้ามาพบกับแนนได้ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์นะคะ หรือโทร 0659909080 ค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย